ชื่อเรื่อง ความรักต้องห้ามของนักเรียนสาวกับครูประจำชั้นนำแสดงโดยคันนะเซโตะ ความรักบางครั้งก็เลือกไม่ได้ว่ามันจะเกิดกับใคร และเมื่อมันเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ควรเกิด หัวใจก็ยิ่งสั่นไหว คันนะเซโตะ เด็กสาวมัธยมปลายปีสุดท้าย ผู้ถูกขนานนามว่าสาวสวยหนึ่งในพันปีที่จะเจอสักครั้ง เพราะความสวยงามไร้ที่ติและบุคลิกที่โดดเด่น เธอเรียนเก่ง กีฬาเด่น เป็นที่รักของเพื่อนๆและครูในโรงเรียน แต่ในใจของเธอกลับมีใครบางคนที่เธอเก็บไว้เป็นความลับ ครูประจำชั้นของเธอ ชายหนุ่มที่เคร่งครัดในหน้าที่ สุภาพ และดูเหมือนจะไม่มีใครเข้าไปในหัวใจเขาได้ง่ายๆ เย็นวันหนึ่ง หลังเลิกเรียน นักเรียนสาวคันนะรวบรวมความกล้า เดินเข้าไปหาครูของเขาในห้องพักครู เสียงหัวใจเต้นแรงดังราวกับจะหลุดออกมา ครูคะ หนูมีความลับจะบอก หนูชอบครูค่ะ หนูชอบครูมานานมากแล้วค่ะ ครูหนุ่มชะงักไป เขารู้ว่ามันไม่ถูกต้อง แต่แววตาของเธอเต็มไปด้วยความจริงใจ และรอยยิ้มที่ทำให้เขาเผลอใจเต้นแรงเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี หลังจากวันนั้น เขาพยายามรักษาระยะห่าง แต่ก็พบว่าตัวเองคอยมองหาเธออยู่เสมอ ในชั่วโมงเรียน เขาเผลอสบตาเธอบ่อยครั้งเกินไป และทุกครั้ง เธอก็ตอบกลับด้วยรอยยิ้มบางๆ ที่ทำให้หัวใจของครูประจำชั้นเต้นแรงแทบจะหลุดออกมา เมื่อเวลาผ่านไป ความรู้สึกของทั้งคู่ก็ชัดเจนขึ้น วันหนึ่ง คันนะส่งข้อความสั้นๆให้ครูว่า หนูอยากคุยกับครูแบบไม่มีใครรบกวน ครูสะดวกคุยกับหนูไหมคะ เขาลังเล แต่สุดท้ายก็ยอมตกลง ทั้งคู่เลือกนัดกันที่โรงแรมเล็กเงียบสงบในเมืองเพื่อหลบสายตาผู้คน ห้องพักสว่างด้วยแสงไฟอุ่น กลิ่นหอมของดอกไม้ในแจกันทำให้บรรยากาศนุ่มนวล คันนะนั่งลงบนโซฟา มือกุมแก้วชาอุ่นๆ สายตาจับจ้องไปที่ครูหนุ่ม ความเงียบในห้องทำให้ได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจ คันนะพูดด้วยเสียงเบา แต่มั่นคง ครูคะ หนูมีความลับจะบอก หนูชอบครูค่ะ หนูชอบครูมานานมากแล้วค่ะ ครูหนุ่มชะงักไป เขารู้ว่ามันไม่ถูกต้อง แต่แววตาของเธอเต็มไปด้วยความจริงใจ และรอยยิ้มที่ทำให้เขาเผลอใจเต้นแรงเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ในห้องพักโรงแรมที่เงียบสงัด แสงไฟสีส้มนวลจากโคมข้างหัวเตียง ทอดเงาอุ่นๆลงบนร่างทั้งสอง เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะกลบเสียงทุกอย่าง ครูหนุ่มมองเธอด้วยสายตาลังเลปนเอ็นดู เขารู้ว่ากำลังยืนอยู่ตรงเส้นบางๆ ระหว่างหน้าที่ และความปรารถนา คณะยื่นมือเล็กๆของเธอไปกุมมือเขาเบาๆ ราวกับจะบอกว่า ไม่ต้องหนีไปไหน คืนนี้ขอแค่เราสองคน ความอบอุ่นจากสัมผัสนั้นทำให้เขาใจสั่น ราวกับถูกดึงเข้าสู่โลกอีกใบที่ไม่มีใครรู้เห็น บนเตียงนุ่มที่มีกลิ่นสบู่หอมสะอาด ทั้งสองเริ่มเปิดเผยความลับที่ซ่อนไว้ในใจ ความกลัวที่จะถูกปฏิเสธ ความอยากที่จะได้อยู่ใกล้ และความรู้สึกต้องห้ามที่ค่อยๆก่อตัวจนกลายเป็นแรงดึงดูดมหาศาล เสียงหัวเราะเบาๆ ปนความเขินอายดังขึ้นเมื่อสายตาประสานกันใกล้เกินไป ทุกคำกระซิบที่แลกเปลี่ยนกันในคืนนั้น กลายเป็นความลับบนเตียงที่ไม่มีใครได้รับรู้ ราวกับโลกทั้งใบเหลือเพียงหัวใจสองดวงที่เต้นตามจังหวะเดียวกัน ยิ่งเวลาผ่านไป ความใกล้ชิดก็ยิ่งร่อนแรงขึ้น แต่ไม่ใช่เพียงเพราะแรงปรารถนา หากแต่เป็นการยอมรับ และฝากหัวใจให้กันและกันอย่างแท้จริง และเมื่อรุ่งเช้ามาถึง แสงแดดลอดผ่านผ้าม่านสีขาวตกกระทบใบหน้าของคณะที่ยังซุกอยู่บนอกของเขา ความลับทั้งหมดก็ยังคงถูกเก็บไว้ระหว่างพวกเขาเท่านั้น ความรักต้องห้ามที่ทั้งสวยงามและอันตราย แต่ก็ยากจะลืมเลือน แม้มันจะเป็นความรักต้องห้าม แต่หัวใจก็เลือกแล้ว ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง ให้บันทึกลับหนังชมพูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในความลับของใครสักคน ที่คุณอาจเผลอคิดถึงในคืนนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ